สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกท่านนะคะ อยู่กับส้มจี๊ดแล้วก็ส้มจี๊ดอยู่กับรถคันหล่อๆคันนี้ค่ะ ก็คือรถ ดี บี แอล XLT เกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมนะคะว่าเราแต่งอะไรหล่อๆให้กับคุณลูกค้าบ้างค่ะ เชิญเลยค่ะ เริ่มจากสกู๊ปด้านบนนะคะ สกู๊ป ทรงนี้นะคะเป็นทรงเตี้ยนะคะ เป็นทรงเรียบนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ ตัดกับสีดำตัวรถสวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นสีดำนะคะดำด้านตัดดับตัวรถสีดำเงา ลงมาที่กระจังด้านหน้านะคะ ตรงนี้เราติดตั้งนะคะ เป็นกระจัง Ford เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ทรงเดียวกับ Raptor เลยค่ะ ให้หล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็นี่ค่ะลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ เราติดครอบกันชนด้านหน้าค่ะ เป็นสีดำด้านค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้คือให้ให้มิติว่าเป็นสีดำเงากับด้านด้านตัดกันสวยมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับนะคะ เราติดตั้งนะคะ ข้อไฟให้กับคุณลูกค้าด้วย ทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น มีคำว่า Ranger สีแดงด้วย มาชมด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ เราก็ติดตั้งคิ้วล้อนะคะ ทรงนี้เรียกว่าคิ้วล้อแบบหมุดค่ะ ขนาด หก นิ้ว ลงตัวกับนะคะ ยาง Hankook ค่ะ แล้วก็ล้อแม็กลายพิเศษลายนี้นะคะ ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ ซีรีส์เบอร์ยางอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ สำหรับรถ ดี บี แอล XLT นะคะ ดูง่ายๆค่ะว่าเป็นรถเกียร์อะไร สังเกตจากแก้มข้างตรงนี้ค่ะ เราก็จะดูว่าเป็นคำว่า หก สปีด ถ้าเป็นคำว่าออโต้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นรถเกียร์ออโต้ ถ้าเขียนแบบนี้แสดงว่ารถคันนี้คือเกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ เราติดตั้งครอบแก้มข้างให้ที่กระจกค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ มาจากโรงงานเลย พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกเลยนะคะ มาค่ะ ตามมาเรื่อยๆเลย ด้านบนนะคะ เราก็จะติดราวหลังคาสีดำให้กับคุณลูกค้า คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาสีบรอนซ์หรือว่าสีดำหรือว่าเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมกับติดตั้งกันสาดค่ะ และก็นี่ค่ะ มาข้างตัวรถนะคะ มือจับของรุ่น XLT ค่ะ จะเป็นสีดำมาอยู่แล้วนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เราติดตั้งเบ้ารองนะคะ กันรอยมือจับประตูให้กับคุณลูกค้าด้วย มีโลโก้ Ranger สีแดงสวยมากๆเลยนะคะ ด้านข้างของตัวรถค่ะ เราติดตั้งนะคะ สติกเกอร์ Ranger ให้กับคุณลูกค้าด้วย คุณลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยนะคะ เรามีแบบให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ สามสิบ กว่าลายกันเลยทีเดียว บันไดข้างค่ะ กับตัวรถ ดี บี แอล XLT ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานค่ะ มาดูบ้านหลังกันบ้างนะคะ หล่อๆแบบนี้ หล่อๆแบบเข้มๆดุๆกันนะคะ ติดบาร์เหล็กขายาวของ Outlander ให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงทนทานมากๆเลย พร้อมกับสติกเกอร์ตรงนี้ค่ะ คุณลูกค้าก็เลือกอีกเช่นกันค่ะ Ranger นะคะ Ford Performance ค่ะ เลือกได้เลย ลายเราเยอะมากๆเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ติดตั้งนะคะ คิ้วครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าค่ะ ก็จะมีคำว่า Ranger สีแดงอีกเช่นกันเข้ากับชุดหน้าเลยนะคะ รถคันนี้คือ ดี บี แอล XLT ค่ะ เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะ รถ ดี บี แอล XLT นะคะ เราจะติดตั้งนะคะ กันชนท้ายมาจากโรงงานแล้วพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดค่ะ ด้านหลังค่ะ มือจับสีดำ เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าก็คือตัวครอบรองมือจับกันรอยและก็ ทรงดาบแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ นี่ตัดจัดให้ตามใจคุณลูกค้ามากๆเลยนะ อยากได้แบบไหนก็ทักถามกันเข้ามาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวส้มจี๊ดจะพาไปดูด้านในของ ดี บี แอล XLT กันหน่อยนะคะ ว่าคุณลูกค้าเนี่ยได้อะไรและคุ้มหรือเปล่านะ กับการที่จะซื้อรถคันนี้นะคะ เชิญเลยค่ะ ด้านในของ ดี บี แอล XLT นะคะ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยด้านขวาค่ะ มีปุ่มควบคุมนะคะ ในเรื่องของ Cruise Control และล็อกความเร็วให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ด้านซ้ายมือของพวงมาลัยค่ะ มีฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียง มีฟังก์ชันในเรื่องของรับวางสายโทรศัพท์บนพวงมาลัย และมีฟังก์ชันของการสั่งงานด้วยเสียงค่ะ ถัดไปด้านซ้ายอีกนิดนึงนะคะ คุณลูกค้าจะมองเห็นนะคะ ว่าเราติดตั้งนะคะ จอ สัมผัส แปด นิ้วนะคะ เป็นระบบปฏิบัติการ SYNC ค่ะ มาให้จาก Ford เลยค่ะ อันนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ พร้อมกับระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินค่ะ แล้วก็แอร์นะคะ ได้เป็นแอร์แบบ ปรับอุณหภูมินะคะ ด้านล่างแล้วก็มีแอร์ให้เนาะ แล้วก็มีเกียร์ค่ะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ หก speed ค่ะ เข้าเกียร์ง่ายค่ะ จับถนัดกระชับมือค่ะ เบาะคุณลูกค้าก็จะได้เป็นเบาะหนังแล้วนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ ติดตั้งให้จากโรงงานเลย สามารถปรับระดับความสูงได้ค่ะ รถนะคะ ดี บี แอล XLT ค่ะ ก็มีให้เลือกทั้งหมดนะคะ หก สีกันเลยทีเดียวค่ะ สีที่เราเห็นอยู่คันนี้ก็คือว่าเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีสีขาวค่ะ สีบรอนซ์ค่ะ สีเทาดำค่ะ สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ชอบสีไหนนะคะ ก็ทักถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ออปชันแน่นๆแบบนี้นะคะ ยังมีระบบ safety ปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าครบครันภายในตัวรถเลยนะคะ เวลาที่เรา เราจะถอนเท้าออกเวลาเราขึ้นอาคารนะคะ ตัวนี้ก็จะมีระบบให้กับคุณลูกค้าด้วย เวลาถอนเท้าออกมารถก็ยังจะหน่วงให้กับคุณลูกค้านะคะ เพื่อ safety ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วย ติดตั้งมาให้กับรุ่น ดี บี แอล XLT สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับท่านใดที่สนใจกับ ดี บี แอล คันนี้ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจก็สามารถจะโทรเข้ามาหาส้มจี๊ดปรึกษากันได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ กับรถสวยๆคันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับส้มจี๊ดด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย